สบายดีสบายดี สบายดีทุกคน มันแดดกระดอกกระเดียพี่น้องเลย ออกแดดก็ต้องมีแนวนี้พี่น้องเลยหาหมวกบ่เจอ จะเอาหมวกไว้ใส่ ต้องเอาผ้าขนหนูคลุมเอาฮ้อน เดี๋ยวสิออกไปปิดประตูกับพี่น้อง ปิดประตูหน้าฟาร์มก่อน นั่นจะนเพิ่นสิลวงเข้ามาได้แขกก็ได้รับเชิญ ถ้าว่าเฒ่าแก่มาเห็นก็สิด่ามาอีกทุกคนเลย สนั่นเราต้องปิดไว้ก่อน เข้าออกออกเข้าต้องมีการปิด คักแน่เพิ่นว่าจะเป็น ตามกฎตามระเบียบเพิ่นเนาะ โอเค โอ้มืดประมาณ มืดทุกคนบาดไม่ลงเลยเอาเลย มืดแท้นี่ อืม มืดขนาดเลย อ่า ของฟ้าอันลง ลงสเปรย์ทุกคนลงสเปรย์ ลงสเปรย์ได้ตัวนี้ ชับอืม ออกมาก็สิประมาณนี้แหละ หน้าพามหน้าแรงพี่น้องเอ้ยหน้าแรงหน้าฮ้อน ไข่หอดสงกรานต์นับมา อากาศแห้งฮ้อนแห้งเอา อืม ปิดประตู ก็เว้าห้องนก เว้าห้องนกบ้านคิดฮอดกูเด้เพิ่นว่า เป็นก็เว้ยห้องนก สู่โรงสเปรย์ โรงสเปรย์รถพี่น้อง ส่วนหลายกันช่วงนี้มีแต่รถอาหารนั่นแหละเข้า รถอย่างอื่นบ่ค่อยเข้าไปได้ดอกช่วง อืม โอ้ยนอนครับ ถ้าบรรยากาศพี่น้อง ถ้าบรรยากาศหนาเล่าหนาพามไก่หนาโล่งสเปรย์ แดดคักแดดแน่ทุกคนเลยเพิ่น นะ แดดแห้ง อืมโอเคทุกคน ไปต่อบั่นปิดเรียบร้อย เรียบร้อยปิดเรียบร้อย อืม อืมก็มือจะบัน อืม เปส่วนบุคคลน่ะนี่ ถ้าเป็นคนต้องผ่านตัวนี้ ถ้าตรวจเหล้าตรวจหยัง ถ้ามีการตรวจเหล้าแถวนี้ก็ต้องได้มาเช็คเนี่ยสเปรย์คนเข้ามานี่เปิดสเปรย์ ผ่านสเปรย์ตัวนี้แล้วก็ จากผ่านสเปรย์แล้วก็ อาบน้ำคักแน่ เนี่ย มีบัวมีหยังมีผักบัวข้างในได้ทุกคนเลยนะ ผักบัวก็ได้มีคนมองหอย มองหอยรุดเลย เออ หัวใหญ่แมงมุม บริตัวบริตัวเล่า หลายเดือนเติบเลยโอ้ใหญ่แมงมุมทุกคนเลย อืมมองอนามัยเลยผมมีบ้านก็ได้ อืมหลังจากอาบน้ำแล้ว แต่ว่าของแต่งตัว โรงสเปรย์ส่วนบุคคลในฟาร์มไก่ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะ ของแต่งตัว อยากอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดร่างกายเรียบร้อย ผ่านไอ้สเปรย์ฆ่าเชื้อด้วยน้ำยา แล้วก็ มาห้องที่สาม ที่สาม ที่สามคือห้องอาบน้ำเริ่มรีวิวใหม่พี่น้องเดี๋ยวย้อนมาใหม่เดี๋ยวทุกคนมากัน ขั้นแรกที่เขาเข้ามาเนาะ การเข้าฟาร์มระบบการเข้าฟาร์มทุกคนจะมาให้เบิ่ง คือห้องแรก ห้องแรกที่ว่า เนี่ยจะมี เขียนไว้สเปรย์ส่วนบุคคลนี่ สเปรย์ส่วนบุคคลหลังจากที่ว่าเดิน คนทางอื่นเข้ามาสั่นซะ แขกใครอื่นหรือว่าคนที่เข้ามาตรวจเข้ามาในฟาร์ม ต้องได้ผ่านลงสเปรย์ส่วนบุคคลเฉพาะคนนะ เข้ามานี้เนาะคนเนาะ หลังจากว่าเข้ามานี่ใส่สุด ยังของกระเจ้าก็แล้วแต่กระเจ้าก็เขาก็ต้องผ่านตัวนี้ เขาจะมีเตรียม เสื้อผ้ายังไว้ให้หลังจาก ใส่สูทอัน ตัวเองแกะออกแล้วก็ ใส่สูทในโรงงานแล้วก็เข้ามานี้มัน ผ่านลงสเปรย์ เนี่ยลงสเปรย์สเปรย์ คืออันนี้คือมัน รีวิวเบิ่งซื้อพี่น้องบ่ได้ทำความจริงให้หลังจากสเปรย์พอลงสเปรย์แล้วล่ะ มาอาบน้ำทำความสะอาดสะสางร่างกายอาบน้ำให้ สะอาดสะอาดเนาะเพราะว่าคนมาจากข้างนอกมีความเสี่ยงจากเชื้อโรคฉะนั้นก็ต้อง ผ่านลงสเปรย์อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าคักแน่ เปลี่ยนเสื้อผ้าคักแน่แล้วก็มา ผ่านตัวนี้มา แต่งตัวเรียบร้อยผ้าเรียบร้อย มาผ่านตัวนี้มาใส่เสื้อนี่ แล้วเสื้อนิรภัยเรียกว่าเสื้อป้องกันเชื้อโรค ก่อนจะเข้าไปในภายในฟาร์มพี่น้องอ่าโอเค อ่า ประมาณนี้ การที่ว่าผ่านแล้วเข้าในฟาร์มได้บาน อืม นี่คน หลังจากที่ว่าผ่าน ลงสเปรย์ขาสเปรย์ฆ่าเชื้อเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเรียบร้อยใส่ชุดนิรภัย ก็สามารถเข้ามาในขอบเขตบริเวณเราได้ทุกคน เราสู่กันฟังเราสู่กันฟังพี่น้องระบบการเข้าฟาร์มระบบ ความป้องกันเชื้อโรค ที่จะหลุดรอดมานำส่วนบุคคลได้ฉะนั้นพวกเรา ต้องปฏิบัติ อันนี้คือมารีวิวเว้าสู่กันฟังเด้อทุกคนเด้อถ่ายสุดสุดท้ายมันยังหลาย ครับคลิปนี้ก็จบลงก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ไหวละแดดแดดอื้อขอผมก่อนว่านะ มารับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีโชคดีทุกคน